ครับสวัสดีนักเรียนม.1 ทุกคนนะครับ วันนี้ครูก็จะสอนเกี่ยวกับเรื่องของการคูณจำนวนเต็ม มารู้จักการคูณจำนวนเต็มกันครับนักเรียน การคูณจำนวนเต็มในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่1เนี่ย มันจะมีอยู่ด้วยกัน4รูปแบบนะครับ รูปแบบแรกครับนักเรียนก็คือ การคูณจำนวนเต็มบวกด้วยจำนวนเต็มบวกครับ การคูณจำนวนเต็มบวกด้วยจำนวนเต็มบวก เหมือนกับที่นักเรียนเคยเรียนตอนประถมมา เช่น ครูมี2ครับ2คูณ8 2คูณ8มีความหมายก็คือนำ8มาบวกกัน2ตัว นะครับคำตอบก็จะได้เป็น16นะ8บวก8เท่ากับ16 3คูณ4หมายถึง เอา4มาบวกกัน3ตัว4บวก4เป็น8 8บวกอีก4เป็น12อย่างนี้นะครับ ซึ่งเมื่อนักเรียนได้เรียนการท่องสูตรคูณมาแล้วนั้นนักเรียนก็สามารถท่องได้เลยว่า2คูณ8ได้16 3คูณ4ได้12นะนักเรียนก็ข้ามขั้นตอนการบวกตรงนี้ออกไปได้เลยนะครับ ต่อไปครับ7คูณ6ครับ7คูณ6ตรงนี้ก็ได้42ได้เลยนะครับนักเรียนก็ไม่จำเป็นจะต้องมานั่งเขียนการบวกอีกแล้วนะครับต่อไปก็เป็น11คูณ11ก็ท่องแม่11เอานะครับ11คูณ11เป็น121นะครับดังนั้นสรุปแล้วครับนักเรียน จำนวนเต็มบวกคูณกับจำนวนเต็มบวกคำตอบของเราก็จะได้เป็นผลลัพธ์เป็น จำนวนเต็มบวกนั่นเอง นะครับนักเรียนสังเกตดูนะทุกตัวเป็นจำนวนเต็มบวกหมดเลย นะครับ ไปต่อนี่คือรูปแบบที่1นะครับนักเรียนก็จดลงไปในสมุดด้วยนะครับสำหรับนักเรียนที่ไม่ได้เข้าเรียนใน ห้องเรียนออนไลน์นะครับ รูปแบบที่2ครับ คือการคูณจำนวนเต็มบวกด้วยจำนวนเต็มลบ เช่นเดียวกันครับนักเรียน ความหมายของการคูณก็ยังคงเหมือนเดิมนะครับก็คือนักเรียนสามารถเอาอย่างเช่นตัวอย่างเนี้ย2คูณกับลบ7 2คูณกับลบ7ครับนักเรียนสามารถเขียนเป็นลบ7บวกกัน2ตัว ลบ7บวกกัน2ตัวจะได้คำตอบเท่ากับติดลบ14นั่นเอง นะครับเพราะว่ามันเป็นจำนวนลบเนาะจำนวนลบ2จำนวนมาบวกกันเนี่ยเราก็สามารถรวมกันได้เป็น จำนวนลบ นะครับที่มีตัวเลขมากขึ้น นะครับ ต่อไป 3 คูณกับลบ 5 ความหมายของมันก็คือนักเรียนเอาลบ 5 ครับ บวกกัน 3 ตัว อย่างนี้เลยนะครับ คำตอบของมันครับลบ5บวกลบ5ได้ลบ10บวกอีกลบ5ก็ได้ติดลบ15คำตอบของเราก็จะเป็นติดลบ15นะครับนี่คือความหมายของมัน ซึ่งนักเรียนก็สามารถท่องสูตรคูณได้เช่นเดียวกันครับ นักเรียนก็แค่ท่องสูตรคูณ2คูณอันแรกนะ2คูณ7ก็ได้14แต่เนื่องจากของเราเป็น2คูณลบ7ครับคำตอบของเราจึงได้เป็นติดลบ14นั่นเอง3คูณกับลบ5ครับนักเรียน3คูณกับลบ5ก็นักเรียนท่องสูตรคูณ3คูณ5เป็น15แต่เนื่องจากตรงนี้เป็น3คูณติดลบ5ครับคำตอบของเราก็เลยได้ติดลบ15นั่นเองนะครับ ดังนั้น3ข้อถัดไปครับ5คูณลบ8ครับ นักเรียนก็ท่องสูตรคูณ5คูณ8ก่อน5 8ได้40แต่เนื่องจาก เลข8มันติดลบนะครับ5คูณลบ8ก็จึงได้ลบ40นั่นเอง ข้อต่อไปครับ12คูณกับลบ12ครับคำตอบของเราก็จะได้เป็น ติดลบ144นะครับ ต่อไปครับ19คูณกับลบ4ครับ19คูณกับลบ4นักเรียนก็เอา ถ้านักเรียนไม่สามารถท่องสูตรคูณได้แม่19นะครับนักเรียนใช้วิธีการตั้งคูณครับ เอา19คูณกับ4ครับนักเรียนแล้วก็ท่องแม่4ได้เลยนะ4 9 36ใส่6ทด3 4คูณ1ได้4บวก3เป็น76นะครับดังนั้น9คูณกับลบ4คำตอบของเราก็คือ ติดลบนะอย่าลืมนะครับติดลบ76นั่นเองครับ ดังนั้นนักเรียนพิจารณาคำตอบทุกข้อแล้ว ถ้าเอาจำนวนบวกคูณกับจำนวนเต็มลบคำตอบของเราก็จะได้ จำนวน เต็มลบนั่นเอง นะครับ จำไว้ด้วยนะจำนวนเต็มบวกคูณกับจำนวนเต็มลบผลลัพธ์ก็จะได้จำนวนเต็มลบตรงนี้นักเรียนจดลงไปในสมุดด้วยนะครับ ไปรูปแบบที่3กันเรามีอยู่4รูปแบบนะครับรูปแบบที่3ครับคือการคูณจำนวนเต็มลบด้วยจำนวนเต็มบวก ก่อนที่จะเข้ามาเนื้อหาเรื่องการคูณจำนวนเต็มลบด้วยจำนวนเต็มบวกเนี่ย ครูขอถามก่อนนะครับว่า ถ้าครูเอา3คูณกับ4มันจะเท่ากับ4คูณกับ3หรือไม่ นะครับ ซึ่งนักเรียนลองท่องสูตรคูณและ3คูณ4ก็จะได้12 4คูณ3ก็จะได้12เช่นเดียวกัน ดังนั้นการคูณครับนักเรียนการคูณมีสมบัติการสลับที่ นะครับเราสามารถสลับที่กันได้ ดังนั้น ตัวอย่างที่1ครับ ลบ5คูณกับ5ครูก็สามารถสลับที่เป็น5คูณกับลบ5ได้ ซึ่งเมื่อสักครู่นี้ที่เราเรียนไป จำนวนเต็มบวกคูณกับจำนวนเต็มลบผลลัพธ์ของเราได้จำนวนเต็มลบนะดังนั้นมันก็เหมือนกันครับนักเรียนแค่มันสลับที่กันครับคำตอบของเราก็ยังคงได้เป็นจำนวนเต็มลบเหมือนเดิม นะแค่ตอนนี้จำนวนเต็มลบของเราเป็นตัวตั้งแล้วก็5ของเราเป็นตัวคูณนะครับดังนั้นนักเรียนก็สามารถท่องสูตรคูณได้เลยเหมือนเดิมเลยครับลบ5คูณกับ5นะลบ5คูณกับ5นักเรียนก็จะได้เป็นติดลบ25เห็นไหมได้เลยนะครับ ลบ4คูณกับ12ครับนักเรียนก็ท่องแม่12หรือแม่4ก็ได้นะครับก็จะได้ติดลบ48นั่นเอง ลบ9คูณ8ครับ นักเรียนก็จะได้คำตอบครับลบ9คูณ8นักเรียนก็ท่องแม่9ครับ9 8 72นะนักเรียนก็จะได้ลบ72ออกมาเป็นคำตอบข้อนี้ นะครับ ข้อต่อไปครับ ลบ13คูณ5ลบ13คูณ5ครับนักเรียน คำตอบของเราติดลบแน่นอนนะแล้วก็เอา13คูณ5ครับเราอาจจะยังไม่เคยคูณแม่ 13นะครับนักเรียนก็ตั้ง13ครับแล้วก็คูณด้วย5ไว้ นะใช้วิธีการตั้งคูณนักเรียนทดไว้เลยครับตรงไหนที่ว่างทดได้นะในสมุดเรานะครับนักเรียนก็ท่องแม่5นะ5คูณ3ได้15ใส่5ทด1 5คูณ1ได้5บวก1เป็น65ก็จะได้อย่างนี้ออกมานะครับคำตอบของเราก็เลยเป็นติดลบ65นั่นเองนะครับ อีกข้อหนึ่งครับลบ21คูณ10อันนี้ง่ายเลยเนาะก็คูณ10ก็คือมันก็จะมีค่ามากขึ้นนะครับเติม0ให้มันเข้าไปดังนั้นก็ติดลบ210นั่นเองนะครับตัวเลขก็จะ เยอะขึ้นเติม0ให้มันนะดังนั้นคำตอบของเราครับนักเรียนจำนวนเต็มลบคูณกับจำนวนเต็มบวกครับ คำตอบของเราก็จะเป็น จำนวน เต็ม ลบนั่นเองนะครับ ก็จะเสร็จไปแล้วเนาะ รูปแบบที่3ครับนักเรียนจดลงสมุดด้วยนะครับ ถ้าไม่ทันกดหยุดคลิปไว้ก่อนและจดลงไป นะครับ มารูปแบบสุดท้ายกันครับนักเรียน การคูณจำนวนเต็มลบด้วยจำนวนเต็มลบ การคูณอย่างนี้ครับนักเรียนเราจะต้องพิจารณาจากความสัมพันธ์ มาลองดูนะ สมมุติครับนักเรียนถ้าครู <coughs> เอาลบ2ครับ คูณกับ เอาเลขอะไรเอา3ครับลบ2คูณ3คูณได้เท่าไหร่ครับนักเรียนแบบนี้ นักเรียนก็2คูณ3เป็น6นะและลบคูณกับบวกคำตอบก็จะติดลบ6นั่นเอง เหมือนตัวอย่างเมื่อสักครู่นี้ใช่ไหมลบจำนวนเต็มลบคูณจำนวนเต็มบวกผลลัพธ์ติดลบหมดเลยนะครับ ดังนั้นนักเรียนมาดูความสัมพันธ์ต่อไปถ้าครูเปลี่ยนใหม่ครับครูเอาลบ2ครับเหมือนเดิมครับแต่คูณ2คูณเลขน้อยลงมา คำตอบของครูครับกลายเป็น ติดลบ4ครับนักเรียน นะ คำตอบครูจากลบ6กลายเป็นลบ4มาดูต่อไปครับถ้าครูเอาลบ2ครับนักเรียน คูณกับ1ครับลดลงอีกนะตัวคูณลดลงเรื่อยๆครับ คำตอบของครูก็จะได้2คูณ1เป็น2แต่ลบ2คูณ1ก็ต้องได้ ลบ2นะครับ จากลบ6ลบ4ลบ2ต่อไป คาดเดาคำตอบครับนักเรียนถ้าครูเอาลบ2ครับคูณ0ครูก็จะได้เท่ากับ0นั่นเองใช่ไหม แต่ทีนี้แหละครับนักเรียนตัวคูณครูจะเริ่มติดลบแล้วถ้าครูเอาลบ2คูณกับลบ1เกิดอะไรขึ้น นักเรียนลองทายคำตอบดูครับ เมื่อสักครู่นี้ครูเอาลบ2เอาลบ2ครับมาคูณกับ1มาแล้ว เนาะลบ2คูณ1ครูได้ลบ2ครับ นะแล้วดูทิศทางคำตอบครับจากลบ6ลบ4ลบ2 0ต่อไปก็ต้องเป็นอะไร คำตอบนะ เห็นไหมดังนั้นลบ2คูณกับลบ1คำตอบของเราก็คือ2นั่นเองมันจะเป็นลบ2ไม่ได้นะครับมันจะไปเท่ากับข้างบนไม่ได้นะดังนั้นคำตอบของเราก็จะเพิ่มขึ้นแล้ว นะครับถ้าครูเอาลบ2คูณกับลบ2ครับคำตอบของครูก็จะได้เป็น4นั่นเอง นะครับดังนั้นครับนักเรียนจำนวนเต็มลบคูณกับจำนวนเต็มลบผลลัพธ์ก็จึงได้เป็น จำนวนเต็มบวกนั่นเองครับนักเรียน ดังนั้นมาหาคำตอบกันดูนะ ลบ9คูณกับลบ5ครับ ลบ9คูณกับลบ5นักเรียนก็ท่องแม่9ครับ9คูณ5เป็น45นะครับคำตอบก็เป็นบวกนะเพราะว่าจำนวนเต็มลบคูณกับจำนวนเต็มลบผลลัพธ์เป็นจำนวนเต็มบวกตามความสัมพันธ์ที่ครูเขียนไว้ให้ดูแล้วตรงนี้นะครับ ต่อไปครับนักเรียน ลบ7คูณกับลบ11ลบ7คูณกับลบ11ก็ท่องแม่7นะ7คูณ11เป็น77นั่นเองคำตอบก็ได้แล้วนะครับต่อไปครับนักเรียนเอาลบ17ครับลบ17คูณกับ8ครับ คูณกับลบ8ครับ คำตอบของเราถ้าเราไม่มีสูตรคูณแม่17นักเรียนทำไงครับ ตั้งคูณนะเอา17ตั้งคูณด้วย8ครับ ท่องครับ 8 7 56 ใส่ 6 ทด 5 8 1 8 บวกกับ 5 ครับเป็น 13 ดังนั้นคำตอบเราได้เป็น 136 นั่นเองครับนักเรียน ข้อต่อไปครับ เอาลบ13 คูณกับ 3 ครับ ลบ13 คูณกับ 3 ก็จะได้เป็น 39 นะครับ ลบ21 คูณกับลบ10 ครับคำตอบก็จะได้เป็น 210 นั่นเองนะครับ ดังนั้นมาสรุปกันครับนักเรียนจำนวนเต็มลบคูณกับจำนวนเต็มลบผลลัพธ์จะได้เป็น จำนวน เต็ม บวกนั่นเอง นะครับนักเรียนจำไว้นะดังนั้นตรงนี้จดลงไปในสมุดด้วยนะครับ ใครไม่ทันก็หยุดวิดีโอไว้นะแล้วจดต่อได้เลยนะครับ ทีนี้มันมีอยู่ด้วยกัน4รูปแบบทบทวนใหม่ นะครับ ครูขอใช้สัญลักษณ์แทนนะ ถ้าเกิดมันเป็น <coughs> จำนวนเต็มบวกครับ เอามาคูณกับจำนวนเต็มบวกครับ ผลลัพธ์ของเราครับนักเรียนก็จะเท่ากับ จำนวนเต็มบวกครับ นะนี่คือกรณีแรกครับ กรณีที่2ครับ ครูเอาจำนวนเต็มบวก มาคูณกับ จำนวนเต็มลบ ผลลัพธ์ของครูก็จะได้เป็น จำนวนเต็มลบครับ นะ กรณีที่3ครับมันจะสลับกับกรณีที่2นะครับแค่เอาลบมาไว้ข้างหน้าจำนวนเต็มลบเอามาคูณกับจำนวนเต็มบวกครับนักเรียน ผลลัพธ์ของเราก็จะได้เป็นจำนวนเต็มลบเหมือนเดิมครับนักเรียนนะ และสุดท้ายครับเอาจำนวนเต็มลบ มาคูณกับจำนวนเต็มลบครับ ผลลัพธ์ก็จะได้เป็น จำนวนเต็มบวกพิเศษกว่าเพื่อนเลยนะข้อนี้นะครับ ดังนั้นครับนักเรียนเรามาเขียนสรุปไว้หน้าสุดท้ายกันนะบทสรุปของเรานะครับการคูณจำนวนเต็มเมื่อกี้คุยแล้วนะจำนวนเต็มบวกคูณกับจำนวนเต็มบวกผลลัพธ์ได้ จำนวนเต็มบวก จำนวนเต็มบวกคูณกับจำนวนเต็มลบครับผลลัพธ์ได้ จำนวนเต็มลบ จำนวนเต็มลบเอามาคูณกับจำนวนเต็มบวกผลลัพธ์ได้ จำนวนเต็มลบเหมือนเดิมนะครับ และสุดท้ายครับเอาจำนวนเต็มลบคูณกับจำนวนเต็มลบครับ ผลลัพธ์จะได้เป็นจำนวนเต็มบวกนั่นเองนะครับมันก็จะเป็น4รูปแบบนี้ที่นักเรียนจะต้องจำไว้เพื่อทำแบบฝึกหัดนะครับ ซึ่งแบบฝึกหัดของครูก็อยู่ด้านล่างนี้แล้วนักเรียนก็สามารถ ทำแบบฝึกหัดได้เลยนะครับตรงนี้ ก็จะมีแบบแรกครับ10ข้อ แบบที่ 2 อีก 10 ข้อนะครับ แบบที่ 3 อีก 10 ข้อ และแบบสุดท้ายครับอีก 10 ข้อนะครับ นักเรียนก็สามารถทำแบบฝึกหัดตรงนี้แล้วก็นำไปส่งไว้ใต้โพสต์นะครับ ใต้โพสต์เกี่ยวกับ ส่งงานการคูณจำนวนเต็มนะครับ ที่ครูได้โพสต์ไว้ในกลุ่มแล้ว นักเรียนก็สามารถส่งงานได้นะครับ สำหรับเรื่องการคูณจำนวนเต็มก็ไว้เพียงเท่านี้ครับนักเรียน สวัสดีครับ